วันนี้พาเพื่อนๆน้องๆมาที่สวนหลังบ้านค่ะ มาดูต้นส้มโอนะคะ ช่วงนี้ส้มโอมีลูกแก่จัดหลายลูกเลยนะคะ วันนี้พี่ตีก็เลยจะทำเมนูยำส้มโอกินค่ะ เป็นวิธีการยำแบบง่ายๆ โดยใช้พริกเกลือนะคะ และจะพูดในเรื่องของประโยชน์และก็สรรพคุณของส้มโอด้วยนะคะ ส้มโอในวันนี้นะคะ ที่หลังบ้านคุณพ่อปลูกไว้ค่ะ เป็นพันธุ์ทับทิมสยามนะคะ เป็นการปลูกแบบไม่ได้ดูแลอะไรมากอะค่ะ แต่ว่าปีนี้ได้กินลูกสิบกว่าลูกแน่นะคะ ได้กินเยอะเลยนะคะ ค่ะนี่นะคะ เป็นเนื้อสีแดงนะคะ ลักษณะของส้มโอทับทิมสยามเนี่ย เนื้อจะเป็นสีแดงเข้มค่ะ รสชาติจะออกหวานมีกลิ่นหอมเนื้อนุ่มเปลือกบาง และเป็นสีเขียวเข้มค่ะ มีขนอ่อนปกคลุมทั่วผลนะคะ ปลูกมากที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ แต่ว่าที่บ้านพี่ตีเนี่ยคุณพ่อลองเอามาปลูกไว้ที่เพชรบูรณ์นะคะ ก็ได้กินผลนะคะ สองปีแล้วนะคะ ส้มโอเป็นพืชตระกูลเดียวกับพวกส้มเขียวหวาน มะนาว มะกรูด ส้มเช้ง แกรปฟรุตนะคะ นอกจากนี้นะคะ ส้มโอยังถือว่าเป็นผลไม้สมุนไพรชนิดหนึ่งที่มีการนำมาทำเป็นประโยชน์ทางด้านอาหารและด้านสมุนไพรตั้งแต่ในอดีตแล้วนะคะ ในฐานะที่เป็นอาหารเนี่ย ส้มโอนะคะ ลักษณะเนื้อของส้มโอเนี่ยจะฉ่ำน้ำนะคะ แล้วก็เปรี้ยวอมหวานนะคะ นำมาแปรรูปได้หลากหลายเมนูไม่ว่าจะเป็นไอศกรีมนะคะ มาทำเป็นส้มตำ มาทำเป็นข้าวยำอย่างนี้ก็ได้นะคะ อย่างวันนี้พี่ตีก็จะทำเป็นยำส้มโอค่ะ ในด้านประโยชน์และก็สรรพคุณของส้มโอนะคะ ทำให้ผิวพรรณผุดผ่องตาเป็นประกายสวยงามค่ะ แก้วิงเวียนหน้ามืดตาลายใจสั่นนะคะ ช่วยขับลมขับเสมหะ แก้อึดอัด แก้จุกแน่นหน้าอก แก้ไอ แก้ปวดท้องน้อยและไส้เลื่อน ช่วยแก้อาเจียน ใช้ต้มน้ำอาบแก้คันได้ค่ะ รักษาพวกโรคผิวหนัง จำพวกลมพิษ และอาการปวดบวมจากแมลงกัดต่อยได้ด้วยนะคะ นอกจากนี้นะ ยังใช้ในการรักษาโรคลำไส้อักเสบ ช่วยขับพยาธิ ช่วยให้เจริญอาหารค่ะ เมื่อรับประทานทำให้รู้สึกกระปรี้กระเปร่าได้ด้วยนะคะ แก้อาการเมาสุรา แก้ลำคออักเสบได้นะคะ ข้อควรระวังนะคะ สำหรับใครที่ชอบรับประทานอยู่เป็นประจำ ควรรับประทานส้มโอในปริมาณที่พอเหมาะ หรือรับประทานส้มโอสลับกับผลไม้ชนิดอื่นที่หวานน้อยกว่านะคะ เพื่อไม่ให้ร่างกายเนี่ยได้รับน้ำตาลปริมาณมากเกินไปค่ะ ควรรับประทานส้มโอแต่พอดีนะคะ ไม่ควรรับประทานมากเกินไป เพราะอาจทำให้ท้องเสียและปวดมวนท้องได้ค่ะ ส้มโอยังเป็นพืชตระกูลเดียวกับพวกแกรปฟรุตค่ะ จึงอาจทำให้เกิดปฏิกิริยาขึ้นได้เมื่อใช้ยาบางชนิดเช่น ยาลดความดันโลหิต ยาลดไขมันในเลือด และยาแก้แพ้บางชนิดค่ะ ทางที่ดีควรปรึกษาแพทย์และเภสัชกรก่อน เพราะว่าอาจจะมีผลข้างเคียงในการรับประทานส้มโอกับตัวยาที่เรารับประทานอยู่นะคะ เมนูทำยำส้มโอในวันนี้ก็แบบง่ายๆเลยค่ะ เพียงแค่พริกเกลือนะคะ แล้วก็ปรุงรสนิดหน่อยนะคะ นำมาคลุกกับส้มโอ แล้วก็รับประทานได้เลยนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆน้องๆที่เข้ามาดูนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาใหม่พี่ตีก็ฝากให้กดติดตาม กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ